มากันที่สาวสวยคนนี้ฮะคุณกรีนอัษฎาพรนะครับเขาบอกว่าโสดมาก รับจะมีรักใหม่ก็ต้องศึกษากันมากขึ้นอ๋อก็คือจะมีรักใหม่อาจจะต้องไปสมัครเรียนปริญญาโทอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าศึกษาดูใจก็คือคบกันเป็นแฟน
คือเมื่อกี้ไม่ทันเลย
นานๆ
อืมดีมาก
แล้วค่อยแบบตกลงปลงใจว่า
ๆค่ะ
นี่แหละคู่ชีวิตของเราเธอบอกว่า ตอนนี้เนี่ยถูกจับตามองเหมือนกันนะฮะก็คือเรื่องของหัวใจเอาจริงๆอ่านข่าวมาหลังๆก็มีแต่เรื่องนี้แหละว่าเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีนะครับ
อืม ค่ะ
งานนี้เห็นเธอบอกโสด1,000,000%นะโสดจริงแบบไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้ stunt ด้วยเพราะว่าไม่มีใครกดบัตรคิวยื่นใบสมัครเลยหลังเคยเผยสเปคขอคนดี ขีดเส้นใต้มีเงิน ตรงนี้หรือเปล่า
ดูแลได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนค่อนข้างมีฐานะนิดนึงอะไรแบบนี้ต้องเป็นฐานะร่ำรวยซะหน่อยนะฮะ คือ <laughs> เดี๋ยวผมงงอะไรกับตัวเองเขาบอกว่าไม่ได้ปิดแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะไม่มีเวลาในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็คือทำเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านเลยแล้วก็ไม่ได้เจอใครด้วยซึ่งถ้าจะมีรักครั้งใหม่ก็คงจะต้องใช้เวลาดูคนคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นส่วนที่โดนเมาส์ว่าแนะนำเก่ง ชอบชวนเพื่อนๆไปทำหน้าเข้าคลินิกตลอดอย่างล่าสุดรู้สึกจะมีใครนะพี่รอนปะ
ค่ะ
พี่รอนก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบในทำนองที่ว่า คุณกรีนเนี่ยเขาก็ชวนไปที่เกาหลี
อา
ไปถึงที่ก็เอาซะหน่อยอะไรแบบนี้นะเธอก็บอกว่าคือเรื่องจริงเพราะว่าทำมาแล้วมันสวยขึ้นน่ะก็เลยหวังดีอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยดูดีขึ้นด้วยแต่ถึงกระนั้นยังไม่ได้ถึงขั้นเอาดีเป็นเอเจนซี่ที่แบบว่ามีลูกค้าติดต่อแล้วก็ส่งลูกค้าไปทำเองอะไรงั้นไม่ใช่
ค่ะ
โสดจริงๆอะค่ะ เพราะว่าเหมือนชีวิตแบบทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครเข้ามาเลยเลยแบบเลยจริงๆถ้าเกิดว่ากินมีใครเข้ามากินก็จะแบบคุยกับเพื่อนคุยกับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นแบบช่วยตัดสินใจช่วยดูหน่อยบางทีกินจะเป็นคนแบบง่ายๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยก็โอเคนะ แต่ว่าเพื่อนแบบว่าบางทีเราเหมือนต้องให้เวลาศึกษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้กันละกันซึ่งกินก็ได้เรียนรู้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้แล้วว่าโอเค ถ้าเกิดว่าจะมีรักครั้งใหม่ เราก็ควรจะมีเวลาศึกษามากขึ้น ไม่ก็คือจะชวนเพื่อนอะไปดูแลผิวตลอดเวลา อยากให้เพื่อนไปทำทรีทเมนต์ทำผิวหน้า จากภายในสู่ภายนอกภายนอกสู่ภายในอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยแบบบอกตลอด คือถ้ามันมีตัวใหม่ๆมา มีรีจูรานมี exosome อะไรกินก็จะแบบว่าเพื่อนไปการ Ulthera เติมมาต้องทำทุกกี่ครั้งกี่ครั้งนะอะไรอย่างเงี้ยมันทำออกมาแล้วสวยอะแล้วทำให้เราแบบว่า ถ่ายรูปออกมาสวยดูดีอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพของเราเนาะเอาดีด้านนี้เลยไหมเหรอคะไม่ขนาดนั้นนะคะ แค่แบบอยากดูแลตัวเองให้แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้เราแบบว่า ชะลอมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย